สวัสดีครับ มาสวดต่อกันเลยนะครับ วันที่ สิบเจ็ด นะครับ ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด EP หนึ่ง อันนี้ EP หนึ่ง บทที่ หนึ่งถึงสี่ นะครับ เอฟ บี สิทธิชัยพันธะ รหัส สองสองสาม นะครับ เมื่อเช้าสวดถูกอยู่ครับ แต่ว่าใส่วันที่ผิด ก็เลยจะสวดใหม่นะครับ อ่า ของวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ไปต่อกันเลยนะครับ บทสวดซาวชาวยอดเศรษฐี ตั้งจิตระลึกไว้ภายในให้เห็นภาพเสมือนหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับนั่งเป็นประธานอยู่เบื้องหน้าเรา จากนั้นค่อยน้อมกราบสามหน หนที่หนึ่งระลึกในใจว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระปัญญามาก มีพระมหากรุณาช่วยเหลือสัตว์โลกเป็นอันมาก และทรงมีพระทัยอันบริสุทธิ์ หนที่สองระลึกถึงคำสอนต่างๆ อันเป็นแนวทางปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ หนที่สามระลึกถึงพระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อกราบ <coughs> สามหนแล้วพึงพนมมือและกล่าวว่าบัดนี้ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้า นายสิทธิชัยพันธะ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ saddhammaṃ munirājassa suṇantu sagge สุสักขะโมกขะทัง สักเคกาเมจรูเปคิริขะระตะเทตัญจริเควิมาเนติเทตีเปทัตเทจะคาเมตะรุวนะขะหเนเคหะ วัตถุมหิเขเตภูมาจยันตุเทวาชระทะระวิสเมยขทันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวจนะจนังสาวุทันตัง สา ทะโวเมสุนันตุธัมมัสสวนะ กาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนะกาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนะกาโรอยัมภทันตา บทที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามบทสวดไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่สี่บทสวดสัจจิ สัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังทัพพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา